จริงๆน่ะ ชีวิตอีนี่หลักๆ ปัญหาหลักๆ ก็คือทะเลาะเบาะแว้งกับญาติพี่น้องแน่นอนครับ ทะเลาะเบาะแว้งกับญาติพี่น้องแน่นอนจำได้ไหมว่าครั้งหนึ่งมันเคยมันเคยทะเลาะกับ พ่อแม่ พ่อแม่ผัวน่ะ มันเคยทะเลาะกับพ่อแม่ผัวน่ะ เออนี่อีนี่อีนี่หนักนะ พ่อแม่ทางผัวนี่คือรับไม่ได้ รับไม่ได้เพราะว่า ลูกตัวเองน่ะ ลูกตัวเองน่ะ หล่อเหลาเอาการนั่นน่ะอ่าลูกตัวเองหล่อเหลาเอาการ แล้วไปคบค้าสมาคมไปมีเมียมีเมียเป็นคนไทย คนไทยบางคนก็สวยนะแต่เป็นเมียเป็นปอบไง <laughs> พ่อสงสัยพ่อแม่รับไม่ได้เว้ย สงสัยพ่อแม่พ่อแม่ทางผัวอียานรับไม่ได้ เออพ่อแม่ฝ่ายผัวคงรับไม่ได้อืม ก็คงก็คงต่อว่าลูกอยู่เลยว่าผู้หญิงมีเยอะแยะมากมายลูกเอ้ยทำไมทำไมลูกต้องไปเอาไปเอาปอบมาเป็นเมีย <laughs> ทำไมไปทำไมไปเอาปอบมาเป็นเมียลูกเอ้ยหน้าตาอัปลักษณ์ คนไทยสวยๆมีเยอะแยะมากมายทำไมมึงไม่ไปเลือกเอา ไอ้ไอ้ไอ้ผู้ชายคงไปบอกกับแม่ว่า ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจ มันปั้มผมอีนี่มันข่มขืนผม มันมอมเหล้าผมเมาแล้วก็มันก็เซิงมันเซิงเลยมันเซิงผมเลยเออได้ผัวอะไรทีนี้ <laughs> เออ ดูจากลักษณะแล้วเนี่ย เห็นไหม มันไปเอาภาพเก่าๆมาเนี่ยมันไปเอาภาพเก่าๆของผัวมันมาเนี่ยโอ้โหนี่นี่โอ้โหหล่อมากเลยผัวกูหล่อมากเลยเนี่ยโอ้โหคือประมาณว่า คือประมาณว่า ยังไงก็ได้ให้กูไม่ได้ปั้มมึงอ่ากูกูขึ้นเซิงมึงเลยเออกูมอมเหล้ามึงปั๊บกูเซิงมึงเลยเรียบร้อยอ่ามึงก็เป็นมึงก็กูเอามอบฉันทะแล้ว <laughs> กูมอบความเป็นความเป็นผัวความเป็นเมียให้มึงแล้วเรียบร้อย อ่านั่นแหละทีนี้เป็นยังไงล่ะ มันคงเห็นว่ามันคงเห็นว่าฝรั่งหล่อคิดว่าจะรวยไง มันเห็นว่าฝรั่งหล่อมันคิดว่ารวยไง คนหล่อโน่นนั่นนี่มันเอาภาพมาให้ดูเห็นไหมเออ มันเป็นอย่างนั้นไงเห็นว่าฝรั่ง <laughs> ฝรั่งหล่อคิดว่าจะรวย ที่ไหนได้กลับไปปั๊บอ้าว พ่อพ่อผัวแม่ผัวรับไม่ได้พ่อผัวแม่ผัวรับไม่ได้ไงเออพอรับไม่ได้มึงมึงเอาผัวมาทำเมียทำไมขี้ริ้วขี้เหร่จนก็จนจนก็จน คุณลองคิดดูนะครับ คนที่คนที่ตั้งแต่เป็นสาวมาถึงปัจจุบันไม่เคยมีโอกาสพยายามที่จะสวย คุณลองคิดดูผู้หญิงที่ไม่เคยมีความพยายามที่จะสวยอ่ะ เออไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งแต่อันนี้ไม่ยอมแต่งตัว คิดดูเสื้อนี้ใส่ห้าปีสิบปีคิดดูสิครับ เออตอนไปเรียนมหาลัยก็โกนหัวอีก มาลองคิดดูสิมันมีผู้หญิงที่ไหนมันโกนหัวตัวเองอ่ะ มีอยู่จิ มันมีผู้ <laughs> มันจะมันมีผู้หญิงที่ไหนโกนหัวตัวเอง โกนหัวเจ้าของไหม <laughs> เออ อันนั้นยังเป็นสาวนะ ยังเป็นสาวอยู่ยังยังเป็นสาวมหาลัยอยู่อืม แล้วก็โกนหัวตัวเองน่ะ มันจะอลังการขนาดนั้นเหรอ คุณลองสิว่าตอนนั้นมันสมประกอบหรือไม่สมประกอบมันเต็มอยู่ เห็นไหมเวลามันได้ลูกออกมาปั๊บปั๊บเปิดแต่ละตัวน่ะ แล้วทีนี้เนี่ย สังเกตดูนะว่า มันไม่พูดถึงพ่อผัวแม่ผัวเลย ไม่พูดถึงพ่อผัวแม่ผัวเฮ้ยไปกินข้าวด้วยกันโน่นนี่ไม่มีไม่มีโมเมนต์นั้นเพราะญาติพี่น้องฝั่งทางผัวมันคงไม่เอา อืม คงไม่เอา แล้วที่สำคัญนี่นะ อันนี้ผมจะบอกให้นะ ฝรั่งฝรั่งบางคนเนี่ยครับ ฝรั่งบางคนเขามีเงินเก็บเป็นของตัวเอง ฝรั่งบางคนเขามีเงินเก็บเก็บออมเป็นของตัวเอง มีเงินโน่นนั่นนี่ แล้วเขาก็บินมาอยู่ที่ประเทศไทย แล้วก็อยู่กับแฟนคนไทย จะเห็นเยอะแยะมากมายที่ เอ่อ แต่ก่อนผมอยู่ขอนแก่นเยอะนะที่ฝรั่งมาอยู่มาอยู่ประเทศไทยมาอยู่กับเมีย มาอยู่กับสาวไทย สาวไทยเนี่ย บางเขาเรียกอะไรสาวไทยเขาก็มีที่ทาง มีที่ดินมีบ้านมีนั่นมีนี่เขาก็อยู่นะผัวมีเงิน มีเมียก็มีที่ดิน อ่า มันก็อยู่กันได้ มันก็อยู่กันได้ ปลูกผักปลูกหญ้าทำเกษตรทำอะไรเห็นไหมที่เขาลงฟงลงเฟซน่ะคือผัวฝรั่งเขามีเงิน แต่เมียก็มีที่ดิน เขาก็พยายามที่จะหาเงินแล้วก็ใช้ชีวิตความสุขบั้นปลาย มันเป็นในลักษณะนั้น ทุกคนมันต้องมีพื้นที่เป็นของตัวเอง ไม่ว่าเขาหรือเธอ แต่ที่สำคัญก็คือฝ่ายผัว มันมีทรัพย์สมบัติอะไรไหมล่ะผัวอียานมันมีทรัพย์สมบัติอะไรเนี่ยบ้านบ้านแฝดน่ะขนาดบ้านยังเป็นบ้านแฝดอีกนะทุกคน ยังแบ่งครึ่งอีกนะ ขนาดบ้านยังเป็นบ้านแฝดอีก เออ มันจะเอา มันจะมีพื้นที่ตรงไหนไปตดล่ะ มันมีก็แต่ละวันแต่ละวันก็มีแต่ตดอัดหูดังเจ้าของนั่นแหละอืมนอนดมตดผัวอยู่ คือเหมือนอยู่แบบไม่มีอนาคต มีงานทำไหมมันไม่มีงานทำไปรับจ้างล้างจานก็อยู่ไม่ได้ เอาเด็กมาเลี้ยงก็ไม่ได้ เด็กเด็กอยู่ไม่ได้กลัวผี เออ มันเป็นอย่างนั้นนะ ได้แต่โกหกพกลมไปเรื่อย ถามว่าจะกลับมาอยู่ประเทศไทยได้ไหมผัวอยากจะกลับมาอยู่ประเทศไทยเนี่ย ผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่าอีป้ามันเนี่ยอยากจะกลับมาอยู่ประเทศไทยนะ เออ มันจะมีพื้นที่ให้ทำนั่นทำนี่ แต่รู้ไหมว่ามันมี มันจะ มันจะมาอยู่ได้ยังไง อ่า มันจะมาอยู่ มาอยู่ประเทศไทยได้ยังไง ก็ในเมื่ออีปอบยานหาเรื่องกันไปทั่ว เออ มาอยู่ได้ไม่ได้ สร้างบ้านให้พ่อให้แม่ สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วก็ต้องขาย ขายบ้าน ขายบ้านพ่อ ขายบ้านที่สร้างให้พ่อให้แม่ แล้วถามว่าคนที่เป็นลูก เป็นพี่ชายคนโต เป็นญาติพี่น้องเขาจะไม่โกรธเกลียดเครียดแค้นหรอ สร้างบ้านให้พ่อให้แม่แล้วก็มาขาย ผมไม่ ผม อันนี้ อันนี้ผมฟัง ผมฟังจากไอ้สายทาน <laughs> สายน้ำนะ เออ ขาย เอาบ้านขาย แล้วสงสัยเขาไปไถมา เอาบ้านไปขายแล้วก็ไถมา ไถมาได้